สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีที่ชมช่องจินตนา Channel ทุกๆ ท่านค่ะ วันนี้ฮานอยพ่อเสริฐแตกค่ะ จินตนาก็เลยรีบเอามาลงให้พี่ให้น้องค่ะ คุณผู้ชม เห็นมันแตกก็ฟ้าวเลยค่ะ ทวงพ่อทันที เสร็จหรือยังคะพ่อ คำนวณเสร็จหรือยัง พ่อส่งด่วนเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะบ่แตกค่ะเนาะคุณผู้ชมเนาะ สุดท้ายพออยากกับพ่อขึ้นรถแห่ค่ะ เว้าแล้วเว้าอีก พอมันแตกเนาะค่ะ นึกว่าจะไม่มา หลังจากที่มันพักไป 2 วัน มันคงจะเมื่อยอะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ตัวเลขเนาะ มันก็เลยพักเนาะค่ะ หลังจากที่พักแล้วมันก็ห่วย แล่นจ้ำเลยค่ะ คุณผู้ชม บ่มีการพันแข้งพันขากันค่ะ กอดกันไปได้เฉยค่ะ แต่ว่าไม่พันแข้งพันขากันเด้อค่ะ ม่วนคักบัดนี้ เข้าไปฮอดนอยค่ะ คุณผู้ชม ม่วนกุ๊บค่ะ โอ้ย จินตนาก็ม่วนนำค่ะ คุณผู้ชม สายรูดคืออีคักเนาะค่ะ สายรูด รูดตั้งแต่ตัวรูดเริ่มต้นเลยค่ะ เข้าจวดเลยค่ะคุณผู้ชม บ่มีพลาดเลย พ่อเสริฐแท้ๆ เลยค่ะ ของแท้เลย บ่แม่นของปลอมเด้อค่ะ คุณผู้ชม บ่แม่นของทำเทียมเลียนแบบเด้อค่ะ พ่อเสริฐลาวสตาร์ พ่อเสริฐฮานอย พ่อเสริฐลาวพัฒนา ออมสิน โอ้ เข้าทุกอย่างเลยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมไม่กดติดตามจินตนาจะเสียใจเด้อค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่องจินตนามีแต่พ่อเสริฐเท่านั้นค่ะ ที่เป็นสายรูดให้ค่ะ คุณผู้ชม ที่เป็นรายวันแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ ทั้งๆ ที่พ่อไม่มีเวลาพักผ่อน แต่ว่าก็มีเวลาจัดให้คุณผู้ชมได้รูดได้ฮาได้เก็บเล็กเก็บน้อยกันเนาะค่ะ คุณผู้ชม เก็บทุกวันทุกวันคือจินตนาบอกค่ะ เก็บมื้อละนิดมื้อละหน่อยค่ะ อย่ามองข้ามค่ะ ถ้าหวังรัฐบาลไทยอย่างเดียวนานฮอดไหมคะคุณผู้ชมเนาะ สำหรับผู้ม่วนไปมื้อๆ เนาะค่ะ หากินไปวันๆ ขยันหาก็ขยันได้เนาะคุณผู้ชมเนาะ คงสิเข้าใจความหมายของจินตนาเนาะค่ะ เอาค่ะ ขอขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆ ค่ะ ที่มาวางตัวเลขในช่องจินตนา Channel ตั้งแต่เริ่มต้นจนฮอดมื้อนี้ค่ะ เฮ็ดให้พี่น้องบ่ผิดหวังค่ะคุณผู้ชม ถึงผิดหวังมื้อสองมื้อ อันนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เก่งปานใดก็ย่อมพลาดค่ะ นักปราชญ์ย่อมรู้หลง หงส์คำย่อมถูกบ่วง ควายเฒ่าย่อมตื่นไถค่ะคุณผู้ชม มันก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน ถึงเก่งแค่ไหนก็มีพลาดค่ะคุณผู้ชมเนาะ คงอภัยให้กันได้เนาะค่ะ แล้วก็ล้มแล้วลุกเลยค่ะ พลาดแล้วลุกได้ แก้ตัวใหม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ก็เข้าได้คือเก่าค่ะ พ่อเสริฐก็นำตัวเลขที่ดีๆ มาให้คุณผู้ชมค่ะ แบ่งปันมาให้เป็นแนวทางค่ะคุณผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ให้ฟังหูไว้หูค่ะคุณผู้ชม ค่ะ แล้วก็ให้สังเกตดูก่อน สังเกตก่อนที่จะลงทุนค่ะ การลงทุนเป็นการเสี่ยงค่ะคุณผู้ชม ค่ะ เราก็ไปดูตัวเลขกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ายังไงก็เข้าอยู่แล้ว ไม่บอกสรรพคุณ เพราะว่าเข้าทุกวัน มีหลักฐานย้อนหลังให้ดูค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ไปดูตัวเลขเลยค่ะ มาแล้วค่ะ ลาวสตาร์พ่อเสริฐมาแล้วค่ะ ลาวสตาร์วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ เมื่อวานลาวสตาร์ของวันที่ 25 ค่ะ เข้าเฉยค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่หลุดมา 2 งวด หลุด 2 วันเท่านั้นเองค่ะ หลุด 2 วันแล้วพ่อก็เลยบอกว่าให้ระวังระวังค่ะ ให้ซ่อมๆ คำว่าซ่อมๆ แปลว่าอะไรรู้ไหมคะ ซ่อมๆ ก็แปลว่าสังเกตเบิ่งก่อนค่ะ ให้สังเกตดูก่อน วิจารณญาณในการรับชมค่ะคุณผู้ชม พ่อบอกว่ามันหลุดมา 2 งวดแล้ว แต่กะไม่เหนือบ่ากว่าแรง บ่รอดพ่อเสริฐคือเก่าค่ะ พ่ออยากเอาพ่อขึ้นรถแห่ไปแล้วเนาะคุณผู้ชมเนาะ บ่ว่าสิเป็นนอย บ่ว่าสิเป็นลาวสตาร์ โอ้ย แตกได้แตกดีค่ะคุณผู้ชม แตกจนม่วนเนาะค่ะ ขนาดบ่ได้เล่นนะคะ ก็ม่วนค่ะคุณผู้ชม เห็นเลขแตกออกมาเป๊ะๆ เลยก็ โอ้โห ขีดเส้นถูกบ่หวาดบ่ไหวค่ะคุณผู้ชม ค่ะ สมชื่อกับพ่อเสริฐจริงๆ ค่ะ ลาวสตาร์ วันที่ 26 พ่อให้มาเด่น 0 รอง 4 กัน 6 ค่ะ เป็นตัววิ่งนะคะ เด่น 0 รอง 4 กัน 6 รูดที่ 4 และ 0 ค่ะ รูด 4 และ 0 หลักหน่วยมี 604 หลักหน่วย 604 ตัววินกับหลักหน่วย ตัววินที่นำไปวินกับหลักหน่วยมี 2 กับ 8 ค่ะ เหมือนจะน้อยคู่อยู่นะคะ ตัววินก็มีน้อยค่ะ แล้วก็ระวังมันกอดคอกันมาค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้เลขเด่นเลขรองเลขกันนะคะ กอดคอกันค่ะ หน่วยกับวินก็กอดคอกันค่ะ ดีไม่ดีหน่วยกอดกันเองค่ะคุณผู้ชม ฮักกันแฮงค่ะ กอดคอกันไปเลย รักกันไม่แบบ ไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> ฮักกันแฮงค่ะ อย่างเหนียวแน่น กอดคอกันเลยก็มีค่ะ เดี๋ยวนี้ ช่วงนี้เป็นแบบนั้นค่ะ แล้วก็ 3 ตัวค่ะคุณผู้ชม 404 044 266 280 826 886 ค่ะ แล้วก็ 2 ตัวบนค่ะ 2 ตัวบน 76 86 78 80 60 26 66 28 84 ค่ะ สองตัวล่างค่ะ 91 01 03 24 36 57 69 40 และ 44 ค่ะคุณผู้ชม ตัวขีดเส้นใต้ 3 ตัวที่พ่อชอบแล้วก็คิดว่าจะใช่ แต่ไม่รู้จะใช่ไม่ใช่นะคะ ก็คือขีดเส้นใต้ให้ด้วยที่ว่าคิดว่ามันจะมา ก็ให้คุณผู้ชมพิจารณาเอาเองค่ะ ว่าจะมาหรือบ่มา ขีดเส้นใต้ให้ 044 แล้วก็ 886 ค่ะคุณผู้ชม มันมาจากเลขหลักทั้งนั้นนะคะ แล้วก็ 2 ตัวที่พ่อชอบที่พ่อคิดว่าน่าจะมา 80 60 28 ค่ะคุณผู้ชม หน้าลองเด้อค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะ ที่เบิ่งลาวสตาร์ของพ่อเสริฐแล้ว เข้าทุกมื้อค่ะคุณผู้ชม มีหลุดอยู่ 2 วัน 2 วันแล้วก็ต่อมาวันนี้ค่ะ นึกว่าจะหลุดอีก พ่อก็เลยให้สังเกตดูก่อนเด้อ อย่าเพิ่งลงทุน อย่าเพิ่งลงทุนเยอะ กะแม่นความพ่อค่ะ แต่ถ้ารู้ว่ามันจะออกเนาะค่ะ จะบอกพี่น้องว่าจัดเลยจั่งซี้นะคะ แต่ว่าเฮาก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เราไม่รู้ว่ามันจะออกมายังไง แต่มันก็ออกมาในตัวที่พ่อเน้นให้พร้อมค่ะมื้อนี้ แตกเลยค่ะคุณผู้ชม เข้าเต็มๆ ค่ะ ดูตัวอย่างของเมื่อวาน วันที่ 25 ค่ะคุณผู้ชม วันที่ 25 เด่น 8 รอง 4 กัน 5 เข้าทั้ง 8 ทั้ง 4 ค่ะคุณผู้ชม แตกม่วนขนาดเลย มี 2 ค่ะ 288 เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม แต่พ่อจับให้ 488 ค่ะ มันไปออก 288 ตอนที่ตัวแรกที่พ่อจับคู่ให้ 3 ตัวนะคะ ชุด 3 ตัวนะ 284 ถ้าเป็น 8 แล้วก็แตกเลยค่ะ 3 ตัว แล้วก็ 488 ถ้าเป็น 2 แทนแล้วก็แตกเลยค่ะคุณผู้ชม แค่ถ้าจะจับไปมันจะเยอะค่ะ พ่อก็เลยจับให้นิดเดียว มันก็เลยเฉียดเฉียดค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าคุณผู้ชมจับเองอ่ะ คิดว่าน่าจะได้นะคะ สายรูดนี่รูดแบบชนิดแบบรูดไปรูดมาเลยค่ะ ไม่มีติดขัดเลย รูดคักรูดแน่ค่ะ ทั้ง 8 ทั้ง 4 ได้สบายเลยค่ะคุณผู้ชม มีที่เข้าก็คือ 88 กับ 46 ค่ะ ของวันที่ 25 ค่ะ อันนี้หลังจากที่หลุดไปแล้วเด้อค่ะคุณผู้ชม พ่ออยากเอาพ่อขึ้นรถแห่ค่ะ แตกค่ะ แตกแน่ แตกไปฮอดฮานอยค่ะ วันที่ 25 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูนะคะ ดูแล้วก็ให้คิดแค่เป็นแนวทาง เบิ่งให้ม่วนค่ะคุณผู้ชม เบิ่งให้สนุก เบิ่งให้มีความสุขกับตัวเลขค่ะ อย่ามึนงงในดงเลขเด้อค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปไสกะวินมีแต่ตัวเลข ให้คุณผู้ชมจงร่ำๆรวยๆ หมานๆ หมดหนี้หมดสิน มีความทุกข์ก็ให้หมดจากทุกข์ มีความสุขขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไปพุ้นละเด้อ สาธุเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอให้ร่ำๆรวยๆ กันค่ะ ใกล้จะหวยไทยแล้วก็เก็บเล็กเก็บน้อยไปตั้งแต่ลาวสตาร์ฮานอยทุกมื้อทุกมื้อเด้อค่ะคุณผู้ชม ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ